ปล่อยวาง สำรวมกายใจ ปลีกวิเวก ถ้านั่นคือสิ่งที่พิธีบวชสามเณรควรจะเป็น แต่ที่นี่คงแตกต่างออกไประหว่างพื้นที่อำเภอปายและอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีอำเภอเล็กๆ พื้นที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่ ตารางกิโลเมตร ที่เต็มไปด้วยขุนเขาสลับซับซ้อน และพืชนานาพันธุ์ เป็นแหล่งหล่อเลี้ยงชนชาติพันธุ์ไทยใหญ่จำนวนมาก พื้นที่แห่งนี้มีประเพณีที่เรียกว่า ปอยส่างลอง ที่สืบทอดกันมายาวนานหลายศตวรรษ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นพิธีที่เต็มไปด้วยความหมายของชีวิตอันหลากหลายในความสัมพันธ์ และนั่นถือเป็นการนำความหมายใหม่ๆเข้ามาปัจจุบันเป็นพื้นที่ที่ชาวไทยใหญ่ใช้จัดพิธีปอยส่างลอง และเป็นที่อยู่อาศัยของประชากรกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ชีวิต ที่นี่คือ ปางมะผ้า ขุนเขาอันเขียวชอุ่ม หมู่บ้านศพป่อง สถานที่จัดพิธีปอยส่างลอง ประเพณีที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลา
พี่น้องไต้ที่อยู่ในวันสปองก็จะเป็นหลักเป็นคนส่วนใหญ่ที่จะเป็นเจ้าภาพรวมกันให้ปอยสำหรับพี่น้องเผ่าอื่นๆว่าจะเป็นลีซอก็หลีมูเซอร์ก็หลีก็อาเป็นกอบเลยว่าญาติพี่น้องของเพิ่นมาแต่งงานกับพี่น้องไต้ในวันสปองฉะนั้นก็ทางญาติพี่น้องของพี่น้องมูเซอร์ในลีซอเนี่ยเพิ่นก็จะบอกลาดป้างถึงกันก็ลงมาจอยอันนี้ก็ตั้งแต่เตรียมงานจนถึงจัดงานเย่าอันนั้นก็เป็นเป็นในเรื่องของความมีส่วนร่วมของพี่น้องแต่ละชนเผ่า
วันแรกเรียกว่าวันรับส่างลอง หรือการรับเด็กชายที่จะเข้าพิธีบวชสามเณร ส่างหมายถึงสามเณร ลองหมายถึงผู้สูงส่ง เช่น ราชาหรือกษัตริย์ ในวันนี้ส่างลองจะต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืด เพื่อทำการอาบน้ำเงิน อาบน้ำทอง และแต่งหน้าแต่งตัว จากนั้นจะให้ส่างลองขี่คอตะแปไปที่วัด เพื่อนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และกราบขอขมาที่ศาลเจ้าเมือง รวมถึงไปเยี่ยมเยียนบ้านของญาติผู้ใหญ่ เพื่อกราบขอขมา
กอดมาพายคอไว้เจอเพลงกัน
ชาวไทยใหญ่มีความเชื่อว่า
ตั้งไลหันลองตั้งขันใหญ่
บ้านไหนที่ส่างลองไปเยี่ยมเยียน คนในบ้านจะได้บุญกุศลมาก
อย่าผัดทุ่งนา เฮาตั้งลายเอ้ยจอยไอหมอกก่อนยินลุยลอยตาย
ดังนั้น ทุกๆบ้านที่ส่างลองแวะไป เจ้าบ้านจะทำการเลี้ยงอาหาร
ฝึกใจกันคือมาสู้
เครื่องดื่ม และทำการผูกข้อมือให้ส่างลองเพื่อเป็นการต้อนรับ
ฝึกใจกันมองตา
หลายพันปีมาแล้ว มีตำนานเล่าขานว่า ในพุทธประวัติเกี่ยวกับพระเจ้าอาชาติศัตรู ถูกพระเจ้าเทวทัตยุแย่ให้ขังพระเจ้าพิมพิสารบิดาของตนเอาไว้ แต่หลังจากนั้น ได้เกิดความรู้สึกผิด จึงนำเนื้อความทั้งหมด ไปกล่าวทูลกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้คำแนะนำ โดยให้นำลูกนำหลานของตน ออกบวชเพื่อผ่อนโทษจากหนักให้กลายเป็นเบา แต่มีอีกตำนานหนึ่ง คือการทำพิธีเลียนแบบ ครั้งที่เจ้าชายสิทธัตถะหนีออกจากราชวังเพื่อออกผนวช ทั้งที่ยังแต่งกายในเครื่องทรงกษัตริย์ จากความเชื่อเหล่านี้เองทำให้ในพิธีปอยส่างลอง มีการปฏิบัติกับเด็กชายให้คล้ายกับการปฏิบัติต่อกษัตริย์ โดยให้เครื่องแต่งกายของส่างลองมีความคล้ายคลึงกับเครื่องแต่งกายของกษัตริย์พม่าโบราณ
รู้สึกดีมาก ก็มาต้องเลยเหยียบเลนเธอคนอุ้มสบายสบายเห็นเขาบอกมาเลยขึ้นสวรรค์ เวลากับเขาเนี่ยมันลำบากมันละเอียบมันมาละเอียบลิ้นเห็นก็เป็นท้องอุ้มกับห้องน้ำจัง ห้องน้ำก็เป็นใต้ถุนเปิ้ลมาให้เขาก็ต้องไปฉี่ข้างนอก
ส่างลองออมสินเป็นลูกของแอ หญิงชาวไทยใหญ่ แต่พ่อของเขาเป็นคนเมือง
ปอยสั่งลองเนี่ยเขาว่ามันเป็นสิ่งเก่าแก่ของพี่น้องไต้ มาวันเมื่อเร็วแน่ ไต้เข้ามันเลยอยู่เคลื่อนหนึ่ง อ่าไต้ตีออกบ้านออกเมืองมาก็ อ่ามาแต่งงานมาเอาปูเอาเมเป็นยวนก็มีเป็นย่างก็มีเนาะเป็นลาวก็มีเป็นน้องไทยก็มีเออ แล้วก็มีลูกล้างออกมาเป็นคนใจเนี่ยก็กำนำนำมาก็แต่งงานกับเผาลูกล้างมาเป็นคนใจก็เขาก็เอาเฮ็ดสั่งลอง นะ คนตั้งเขาเป็นห้องว่าลูกผสมนั่นน่ะเนาะ
แอ แม่ของส่างลองออมสิน เป็นชาวไทยใหญ่ที่แต่งงานกับคนเมือง
อ๋อในการบวชสังร่องปอกในค่ะเนาะก็เนื่องจากว่าโปกค่ะในก็เป็นคนไทยเนาะเป็นคนเมืองและเป็นคนไทยจำกันในการที่เตเอาลูกบวชสังร่องก็อะไรทำความเข้าใจกันเฮอะไรบอกลาดกันว่าสังร่องของเฮาในมันมีประโยชน์เหมือนหือค่ะเนาะแล้วก็ลูกเตไลหางแล้วก็พ่อแม่ในเตไลหางเนาะ
วันที่สอง ชาวไทยใหญ่เรียกวันนี้ว่า วันขามแขก หรือวันรับแขก มีพิธีสำคัญคือ การแห่ครัวลู่ หรือการแห่เครื่องไทยธรรม โดยในการแห่ครัวลู่นี้ จะแบ่งขบวนเป็นสองขบวน ขบวนแรกเป็นขบวนของญาติพี่น้อง และผู้ที่มีศรัทธา โดยผู้ร่วมขบวนจะถือเครื่องไทยธรรม และอัฐบริขารเดินนำหน้าขบวน ขบวนที่สองเป็นขบวนของส่างลอง โดยส่างลองจะนั่งอยู่หลังของตะแปที่เต้นรำกันอย่างสนุกสนาน ถือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มีสีสันมากของพิธีปอยส่างลอง
จันดึบจันดึบจอมเพ่งทุงกับเมื่อเมื่อไตเจ้าคืออย่าจึงเฮามีเพ่งทุงสูงวันไหนเออ
ครับ จากโพธาแก้วกระตกมานะครับ ชื่นชมยินดีกับขบวนสั่งลองนะครับ ที่เข้ามาถึงยังบริเวณบ้านตัวปองของเราขณะนี้นะครับ ก็รู้สึกจะมีฝนห้าแก้วตกนะครับ สำหรับพี่น้องใต้ที่อยู่ ประเทศพม่าเนี่ยก็มันเจ้าพี่น้องตีลอยใต้แรงเนี่ยก็อากระบอกก็เอาลูกเอาหลานของเปิ้นที่อยู่ในลอยใต้แรงลงมาขาม ตีนบ้านตัวป่อง ก็ขามเนื้อป้อยเหลียวกันกรอบสั่งกรอบเปิดว่า เนื้อลอยใต้แรงปีในก็ เปิ้นมี การบวชสั่งร้องเพราะฉะนั้นก็หันมาตัวป่องเขามี การบวชสั่งร้องเนี่ยก็เปิ้นก็เอาลูกหลานมารวมบวชกับเฮาตีตัวป่องจอมที่ไหนฮะเนาะ
การบวชส่างลองเชื่อว่ามีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าการบวชเป็นภิกษุ เพราะเป็นการบวชตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้ผู้ที่บวชส่างลองเป็นผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าการบวชส่างลองจะทำให้พ่อแม่ของผู้บวชได้ขึ้นสวรรค์ ซึ่งถือเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นัก สำหรับผู้ที่ไม่มีบุตรแต่ประสงค์จะเป็นเจ้าภาพบวชหรือรับเป็นภาระอุปถัมภ์บุตรผู้อื่น เรียกกันว่าพ่อขามแม่ขาม ชาวไทยใหญ่เชื่อว่าจะได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่เช่นกัน
จัดแต่ละปอกแต่ละข้างในเจ้างบประมาณเจ้าเงินเจ้าทุนทรัพย์นำฮะเนาะค่อนข้างที่สูงเต๊ะๆฮะแต่ละก้อในม่อง เป้เต๊ะๆนั่นเป็นควายอะไรฮะเพราะฉะนั้นก็ ที่ห่างต้อง มีการ หาปอขามแม่ขามเพราะว่า ต้องเอาคนที่มีความพร้อมในเรื่องของทุนทรัพย์ในการที่จะมาจัดเป็นป้อยอะไรเนี่ย เอาลูกเอาหลานก็ผักเปิ้นคนที่เปิ้นมีเงินมีคำก็สามารถที่เอาลูกเข้าขามอะไรอันนี้ก็คือค่าใช้จ่ายสูงแต่ๆครับป้อยสั่งร้องนะฮะเนาะ
วันสุดท้ายนั้น มีพิธีสำคัญคือ พิธีบวชเป็นสามเณร โดยภายในพิธีส่างลองจะกล่าวคำขอบรรพชากับพระอุปัชฌาย์ ก่อนจะทำการเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มจากชุดกษัตริย์เป็นจีวร ช่วงเวลานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่ของส่างลอง เกิดความปลื้มปิติมากที่สุด
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ก็อ่อนวันพองหันว่าการบวชสังลองนั้นมีประโยชน์หยังหือ มันเฮ็ดหือเฮาคนที่เป็นแม่ในมีความภูมิใจในที่ไล่เอาลูกบวชสังลองหั้นเนาะสำหรับที่เป็นคนไทยก็อาจจะบ่เข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องเตะหาที่เอาลูกบวชสังลองเอาพ่อแม่แต่ไรขึ้นสวรรค์แต่ว่าความความเจอของคนใต้หั้นเนาะมันมีมาเหมือนนั้นก็เขาก็ภูมิใจหั้นเนาะถึงแม้ว่าแต่ไรขึ้นสวรรค์ไรขึ้นมันก็เป็นความภูมิใจในของพ่อแม่หั้นเนาะที่ไล่เอาลูกมาบวชสังลองหั้นแหละอ๋อ
เนนเนี่ยนะฮะในในลักษณะของงานปอยสังลองของไทยใหญ่ทั้งที่บางทีเราก็เกิดความรู้สึกต่อต้านในตอนแรกว่าเราก็เป็นคนไทยที่เป็นอยู่พื้นราบเป็นคนเมืองว่ากันเถอะนะฮะก็เห็นการบวชสามเณรการเรียนศึกษาธรรมะต่างๆของของคนพื้นราบมากมายแล้วทำไมถึงเลือกมาใช้แนวทางแบบนี้ทีแรกก็รู้สึกไม่เข้าใจครับรู้สึกว่าเอ๊ะเด็กจะได้เรียนรู้อะไรจริงๆหรือเปล่านะฮะหรือว่ามันจะมีประโยชน์ต่อครอบครัวอะไรยังไงบ้างนะครับก็ อภิปรายกันถกเถียงกันอยู่เหมือนกันครับพอสมควรทีเดียวเลยล่ะ จนกระทั่ง เริ่มได้เห็นเริ่มศึกษานะครับเข้าไปดูว่าเอ๊ะจริงๆมันมีความลึกในเรื่องของการเรียนรู้ของเด็กซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องของเรียนเรื่องของธรรมะอย่างเดียวแต่เป็นเรียนเรื่องของสังคมมีการมีส่วนร่วมของคนมากหน้าหลายตานะฮะรวมถึงคนสามวัยด้วยมีทั้งเด็กมีทั้งพ่อแม่นะครับมีทั้งผู้สูงอายุแล้วก็มีเรื่องราวของ การสอดแทรก การให้ความสำคัญกับเด็กนะฮะเยาวชนที่เข้ามาบวชนี้
พระอาทิตย์ขึ้น พิธีส่างลองอย่างยิ่งใหญ่ ผ่านมาแล้วสามวัน สำหรับส่างลอง หลายคนอาจได้เพื่อนใหม่แล้ว แต่กับบางคน การใช้เวลาร่วมกันทั้งสัปดาห์ ในการเตรียมตัวและบวชส่างลอง ลงเอยด้วยความเดียวดายเพียงลำพัง
ก่อนเป็นเณร กินเจอ มี มีเหมือนมาคอยมีเพื่อนเล่น เปิ้นเล่นจอมหอย
ส่างลองที่เป็นลูกผสม แม้อาจจะต้องเผชิญกับการปรับตัวอยู่บ้าง แต่การเข้าร่วมพิธีกรรมนี้ ทำให้หนูน้อยและพ่อที่เป็นคนเมือง ได้ประสบการณ์ใหม่ๆในการใช้ชีวิต
เลยไหว้พระตอนกลางคืน วัน วันละหนึ่งครั้งตอนหนึ่งทุ่มไหว้พระเสร็จก็ จะอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จก็นอน รู้สึก ตื่นตื่นตื่นเจ้ามา ตื่นตีห้า จุดที่เป็นสังลองเพื่ออะไรกาไรเงินไรบุญเรือฮอไรบุญไรความหูหันก็จะไรหูว่า ตีเลยมันเป็นเหมือนหูเพราะว่า เป็น เฮากับฮอหลายหลายที่
สิ่งที่เราพบแล้วเนี่ยมันมากกว่าที่เราคาดเอาไว้นะฮะในเรื่องของตอนแรกเนี่ยดูเหมือนว่าหลักๆจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการบวชเพื่อที่จะได้ศึกษาธรรมะนะฮะแต่จริงๆแล้วมันเป็นการซึมซับเอาหลายเรื่องหลายราวเข้าไปนะฮะในเรื่องของการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นนะฮะกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ทั้งคนไทยใหญ่คนเมืองแล้วก็ยังมีกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่เข้ามา ร่วมนะฮะในการทำให้ประเพณีนี้สำเร็จไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่คนเมืองชาวลีซู มีลาหูแล้วก็มีอีกหลายๆกลุ่มนะฮะคนต่างถิ่นต่างจังหวัดญาติพี่น้องเข้ามาร่วมกันให้ความสำคัญทำให้หนูน้อยเด็กน้อยที่ร่วมในพิธีกรรมนี้อย่างลูกของเราเนี่ยกลายเป็นคนที่มีคุณค่ามีความสำคัญแล้วก็รู้สึกว่าได้รับการยอมรับขึ้นมาในชุมชนอันนี้ผมรู้สึกว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ
ปอยส่างลอง อำเภอปางมะผ้า เป็นพิธีที่แสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาติพันธุ์หลากหลายทุกช่วงวัย ทั้งชาวไทยใหญ่ในพื้นที่ ชาวไทยใหญ่ข้ามผ่านรัฐชาติ คนเมืองต่างถิ่น รวมไปถึงคนเมืองในพื้นที่ ที่ถูกดึงดูดด้วยความอบอ้อมอารีของกลุ่มชาติพันธุ์ นอกจากนี้ เยาวชนยังได้รับการให้คุณค่าราวกับการปฏิบัติต่อกษัตริย์ ในขณะที่คนเฒ่าคนแก่บางคน ไม่ต้องการเอ่ยถึงพิธีปอยส่างลองในปัจจุบัน เนื่องจากคนรุ่นใหม่เริ่มทำให้พิธีมีการเปลี่ยนแปลงไป พิธีปอยส่างลองในปัจจุบัน แม้มีขั้นตอนและพิธีกรรมที่ผิดแปลกไปจากเดิมบ้าง แต่พิธีปอยส่างลองยังคงเป็นประเพณีที่น่าอัศจรรย์ ยังคงดำรงอยู่ได้ในสายเลือด ที่ชีพจรยังคงเต้นแรง และจิตวิญญาณที่มุ่งมั่นในการธำรงรักษา ประเพณีวัฒนธรรมของตนให้รุ่งเรืองต่อไป
ปอยส่างลองเฮามันเป็นสิ่งทุ่งที่มันหาลายๆครับเพราะว่ามันยุ่มยำมันมีอยู่เนื้อเลือดเนื้อเนื้อเนื้อตั้งยุ่มยำตัวพี่น้องไต้มันหายแรงง่ายๆหนึ่งปอยส่างลองเนี่ย กล้วยกามันเด็ดแลกลายกว่าเจ้าไหนกล้วยนะมันเด็ดผสมผสานหลายเจอหลายเมียวมันเป็นตั้งทางดีครับเพราะเขาวนแล้วขายทางดีมันเป็นตั้งทาง เขาอย่าไปอ่าเจออ่าตั้งวนความคิดว่าเออมันเปลี่ยนแปลงอะไรมันต้องเหมือนนั้นเหมือนไหนนะที่เป็นว่า conservative นั่นมันมันจะค่ะ อ่าเมียวทุ่งจามเมียวประเพณีเนี่ยมันต้องมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงมันเป็นธรรมดา